ในวันที่1เมษายนของทุกปีเป็นวันโกหกสากลหรือที่ฝรั่งเรียกว่าวัน April Fool's Day ซึ่งมีกิจกรรมที่เพื่อนฝูงอาจจะหยอกล้อก,กันเพื่อคลายเครียดโดยส่งข้อมูลที่เป็นคำโกหกแล้วก็เกิดความสุขสนานในหมู่เพื่อนฝูงอย่างไรก็แล้วแต่ระยะหลังมีการโกรหกผ่านสื่อสังคมออนไลน์ซึ่งบางครั้งอาจจะเป็นการทำผิดกฎหมายในวันนี้สำนักงานแห่งชาติจึงอยากประชาสัมพันธ์ ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบว่าการทําอย่างไรถือเป็นความผิดตามกฎหมายดังนี้ครับประการที่1การนําเข้าข้อมูลสุรบกพิเตอร์ที่ทําให้ผู้อื่นเกิดความเสียหายถูกดูหมินเกลียดชังจะเข้าข่ายความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามตาตรา328มีอัตราโทษจําคุกไม่เกิน2ปีปรับไม่เกิน200,000บาท 2. การนําเข้าหรือเผยแพร่ข้อมูลที่มีลักษณะ ทำให้ประชาชนเกิดความตื่นตระหนกหรือส่งผลต่อโครงสร้างพื้นฐานสาธารณะของประเทศจะเป็นการร้องผิดที่เข้าข่ายความผิดต,ตามพรบอรคอมพิวเตอร์มาตรา14อนุ2และอนุ5มีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน5ปีปรับไม่เกิน100,000บาทอย่างไรก็แล้วแต่สำหรับพี่น้องประชาชนบางท่านที่สงสัยว่าข้อมูลที่ได้รับเป็นจริงหรือไม่อย่างไรเป็นข่าวลออหรือไม่ท่านสามารถตรวจสอบได้ ที่ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐิจและสังคมที่ www.antifakenewscenter.com ก็จะสามารถตรวจสอบได้ว่าข้อมูลนั้นเน่ยเป็นจริงหรือไม่ครับด้วยความปราถนาดีจากสำนักแหองชาติขอบคุณครับ